แกมีกระจิกกระใจมานั่งเล่นโทรศัพท์อย่างสบายใจอีกเหรอ
ฉันไปทำอะไรให้พี่ นี่พี่บ้าไปแล้วเหรอ
หนูมินหนูมินเปิดประตูให้แม่หน่อย แม่เป็นแม่ของจู เปิดประตูให้แม่หน่อยจ้า
แม่จูแล้วไง ไม่ใช่แม่ฉันซะหน่อย พวกชอบใช้แรงงานในการทำมาหากิน ไม่มีสมอง
ไม่รู้จักสัมมาคารวะอย่างแก ไสหัวไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ลูกครับ เดี๋ยวลูกไปทำการบ้านที่ห้องก่อนนะครับ
ครับ
นี่มิ้น แกมีกระจิกกระใจมานั่งเล่นโทรศัพท์อย่างสบายใจอีกเหรอ แกไม่ทำเกินไปหน่อยเหรอคะมิ้น
ฉันไปทำอะไรให้พี่ นี่พี่บ้าไปแล้วเหรอ
ตีหน้าซื่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตะกี้แม่ฉันมาบ้าน เธอทำไมไม่ให้แม่ฉันเข้าบ้าน นี่มันหมายความว่ายังไง
หนูมินหนูมินเปิดประตูให้แม่หน่อย แม่เป็นแม่ของจู เปิดประตูให้แม่หน่อยจ้า
แม่จูแล้วไง ไม่ใช่แม่ฉันซะหน่อย
เปิดประตูให้แม่หน่อยแม่เอาของมาด้วยของมันเยอะของมันหนักด้วย
พี่สะใภ้ไม่อยู่บ้าน ถ้าอยากเข้ามาที่บ้านก็โทรหาพี่สะใภ้สิ
เปิดประตูให้แม่หน่อยแม่เอาของมา มันหนักนะเร็วๆเปิดให้หน่อย
รำคาญว่ะ รำคาญ เอาของอะไรมาเยอะแยะเนี่ย เอาให้หมากิน หมายังไม่อยากกินเลย เอากลับไปเลยไป นั่นมันแม่พี่ไม่ใช่แม่หนู
อ๋อ ต้องเป็นแม่แกเท่านั้นใช่ไหม แกถึงจะรีบไปเปิดประตูให้
นี่พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย ใครไม่เปิดก็เปิดแล้วไง แม่พี่ไม่เข้ามาเอง
กว่าแกจะเปิดให้แม่ฉัน แม่ฉันต้องยืนรอตั้งนาน อ้อนวอนขอเธอให้เปิด เปิดแล้วแกพูดอะไร ของที่แม่ฉันเอามามันเหม็นมันสกปรก แม่ฉันนั่งรถมาตั้งไกลแต่แกกลับไล่แม่ฉันไม่ให้แม่ฉันเข้าบ้าน นอกจากบ้านหลังนี้แม่ฉันก็ไม่มีที่ไปละ แล้วอีกอย่างตะกี้ฉันขอให้เธอไปรับไทเกอร์ที่โรงเรียนเธอบอกว่าไงไม่ว่างจะไปคาเฟ่กับเพื่อน มิ้น จิตใจแกทำด้วยอะไร ทำไมถึงได้ใจร้ายใจดำแบบนี้
นี่พี่เป็นอะไรมากปะ ใครใจร้ายใจดำ ถ้าพี่ว่างมากพี่ก็ไปเรียนหนังสือกับลูกไป ไม่ใช่มากักฉันอย่างนี้ จะได้ไม่เหมือนพ่อแม่พี่ที่มาจากบนดอยสูง ไม่มีความรู้ไม่มีการศึกษา พวกชอบใช้แรงงานในการทำมาหากิน ไม่มีสมอง
ใช่ ฉันไม่ได้เรียนจบสูงแต่ฉันก็รู้ว่าควรจะพูดจายังไงกับผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ใช่เหมือนเธอจบสูงสักแต่เรียนแต่ไม่มีคุณภาพไม่คิดทำมาหากิน ไม่เหมือนฉัน ฉันท้องแก่ขนาดนี้ ฉันยังคิดจะไปทำงาน <laughs> ฉันละสงสารพ่อแม่เธอจริงๆมิ้น ฉันจะบอกอะไรให้เธอนะ ถ้าเธอไม่พอใจอะไร มาลงที่ฉัน ไม่ใช่ไปทำแบบนี้กับพ่อแม่ฉัน
แหมแหมแหมแค่ว่าไปนิดหน่อยเองทำมาเป็นโมโห พี่จะทำไมคะ
ได้ จะทำไงงั้นเหรอ เดี๋ยววันนี้ฉันจะทำให้เธอดู
พี่หมายความว่าไง พี่จะทำอะไร
ฉันก็ทำให้แกใส่ออกไปจากบ้านหลังนี้ไง
นี่มันเป็นบ้านของฉัน ฉันจะไปทำไม
งั้นแกก็ช่วยฟังให้ชัดนะบ้านหลังนี้ ฉันซื้อตอนหลังแต่งงานฉันกับพี่ชายแกช่วยกันผ่อนพ่อกับแม่แกไม่คิดจะออกเงินสักบาท <laughs> แล้วแกก็อย่ามาปากดีสารแหน่บอกว่าบ้านหลังนี้เป็นของพ่อแม่แกแล้วจะเป็นของแกด้วย
อีโจ
ฉันมีหน้าที่ตอบแทนพ่อแม่ฉันที่เลี้ยงดูฉันมาแต่ฉันไม่มีหน้าที่ผูกพันอะไรที่ต้องมาเลี้ยงดูเด็กไม่มีมารยาทไม่รู้จักสัมมาคารวะอย่างแก ใส่หัวไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
นี่โจ
ไอ้มิก
พี่เอก
นี่แกจะทำอะไรของแกฮะ
ก็นางผู้หญิงคนนี้ไงมันไล่น้องออกจากบ้านเนี้ย
คุณจะว่าอะไรฉันก็ได้
ผมจะว่าคุณทำไม คุณทำถูกแล้ว น้องผมต่างหากที่ไม่ได้เรื่อง
พี่เอกนี่พี่เข้าข้างมันเหรอ
มิ้น ตอนนี้แกอาศัยอยู่ที่บ้านพี่กับบ้านพี่จู ไม่ใช่บ้านพ่อแม่เรา และอีกอย่างนะ จูเขาเป็นเมียพี่ เป็นพี่สะใภ้แก และที่สำคัญเขาเป็นคนในครอบครัวของเรา แกรีบขอโทษพี่สะใภ้แกซะ
ช่างมันเถอะค่ะพี่ ถ้าน้องมันคิดไม่ได้ ก็แค่ส่งมันกลับไปอยู่กับพ่อกับแม่
แกเลือกเอาเองแล้วกันนะ ว่าจะกลับบ้านนอก หรือจะขอโทษพี่สะใภ้แก
พี่เอกหนูเป็นน้องแท้ๆของพี่นะ
แต่ตอนที่พี่ซื้อบ้านหลังนี้พี่ซื้อเป็นชื่อจู ดังนั้นเจ้าของบ้านคือจูไม่ใช่พี่ พี่ไม่มีสิทธิ์เลือกว่าใครจะอยู่หรือใครจะไป
ขอโทษ
เออ ก็แค่เนี้ย